บอสณวัฒน์ อิศรไกรศีลฟาดเดือดปมดิไอคอนกรุ๊ปเตือนภัยสังคม ณวัฒน์ อิศรไกรศีลบอสใหญ่แห่งวงการบันเทิง ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ เกี่ยวกับคดีดิไอคอนกรุ๊ปที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ โดยระบุว่ามูลค่าความเสียหายอาจสูงถึง ห้าหมื่น ล้านบาท และยังได้ฝากถึงคนที่ออกมาปกป้อง บอสของบริษัทให้ลองคิดทบทวนอีกครั้ง ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ณวัฒน์ได้วิเคราะห์ถึงรูปร่างการทำงานของดิไอคอนกรุ๊ปอย่างละเอียด โดยยกตัวอย่างแผนการตลาดที่ดูเหมือนจะดีเกินจริง เช่นการเปิดบิลเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท แต่กลับได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่านั้นมาก ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยในทางธุรกิจ นอกจากนี้เขายังตั้งข้อสังเกตว่า บริษัทได้ใช้กลยุทธ์ในการดึงผู้คนเข้ามาร่วมธุรกิจด้วยการจัดงานใหญ่โต หรูหรา และการเชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้ามาร่วมงาน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ณวัฒน์ได้ฝากข้อคิดถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของธุรกิจประเภทนี้ว่า การที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่าง ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ ไม่ควรหลงเชื่อคำพูดที่สวยหรู หรือผลตอบแทนที่สูงเกินจริง และที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้สติในการตัดสินใจ กรณีของดิไอคอนกรุ๊ปเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของธุรกิจที่หลอกลวง ที่สร้างความเสียหายให้กับผู้คนจำนวนมาก และบอสณวัฒน์ อิศรไกรศีลได้ออกมาเตือนภัยสังคม และให้คำแนะนำในการปกป้องตัวเองจากการเป็นเหยื่อของธุรกิจประเภทนี้ และคุณล่ะคะ ทำไมคิดว่าคนถึงหลงเชื่อธุรกิจประเภทนี้ และคุณมีวิธีใดกันบ้าง ที่ตรวจสอบว่าธุรกิจนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ